นะอ่ะอันนี้อ่านนี้พูดในฝั่งที่พี่กันบ้างเนาะพี่กันเขาก็วันนี้เขาก็แถลงข่าวนะคะพี่กันจอมพลังเขาก็ได้พูดเนาะพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันเขาก็บอกว่า น่าจะตอบคำถามสื่อหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเขาก็บอกว่าเขาพูดถึงกรณีเรื่องเงินบริจาคของ บอสณวัฒน์เนาะที่ว่ามีการแบบออกมาโพสต์ว่าจะขอคืนอะไรอย่างนี้ขอทวงเงินคืนอะไรอย่างนี้พี่กันก็บอกว่าเออเงินที่บอสณวัฒน์บริจาคไปอ่ะนะน่าจะถูกนะใช้คำว่านะน่าจะถูกนำไปใช้สร้างถนนที่ชายแดนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันจะต้องมีการคืนกันเกิดขึ้นเนี่ยก็คงคืนให้ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเงินที่บริจาคมาได้นำไปใช้ประโยชน์ไปแล้วแต่ว่าถ้าจะต้องคืนก็คือจะต้องเอาเงินส่วนตัวคืนซึ่งดิฉันไม่รู้ดีเทลรายละเอียดนะแต่ถ้าพูดตามนี้สมมติสมมติสมมติว่าถ้าดิฉันเป็นบอสณวัฒน์นะคือถ้ามันพิสูจน์ได้ว่าเออเงินก้อนหรือเงินจำนวนที่ได้บริจาคมาภายในวันนี้ได้ถูกใช้ไปแล้วจริงๆสมมุติว่าบอสเขาบริจาคเออคือเขาเขาจะมีวันเนาะเออบริจาคไปวันนั้นวันนี้ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าเออยอดเงินบริจาคของวันนี้ยอดนี้เท่านี้เท่านี้เรารวมกันแล้วได้ประมาณนี้ได้ถูกได้ถูก ถอนออกหรือได้ถูกใช้เพื่อเพื่อนำไปร่วมสร้างถนนหรือสร้างอะไรที่มันเกี่ยวกับ ชายแดนนะเนาะเรียบร้อยแล้วถ้าสมมติดิฉันเป็นพี่บอสณวัฒน์นะนะคะดิฉันก็ไม่ติดใจอันนี้พูดตรงๆนะในมุมของดิฉันฉันคงไม่เอาเงินคืนแล้วแหละคือแค่อยากรู้ว่าโอเคเงินมันได้ไปใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประโยชน์สาธารณะจริงๆก็คือจบแค่นั้น